เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ จุดยืนของท่านอยู่ที่ไหน ข้อพระคำหลัก ปฐมกาล บทที่สามข้อที่เก้า เก้า พระยาเวห์พระเจ้าทรงเรียกชายนั้นและตรัสถามเขาว่า เจ้าอยู่ที่ไหน อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่สามข้อที่สี่ถึงเก้า สี่ งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่า พวกเจ้าจะไม่ตายแน่ ห้า เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่า พวกเจ้ากินผลจากต้นไม้นั้นวันใด ตาของพวกเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้น แล้วพวกเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้า คือรู้ความดีและความชั่ว หก เมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นดีน่ากิน ทั้งเป็นต้นไม้น่าปรารถนาที่ทำให้เกิดปัญญา จึงเก็บผลไม้นั้นมากิน แล้วส่งให้สามีที่อยู่กับเธอกินด้วย เขาก็กิน เจ็ด ตาของเขาทั้งสองคนก็สว่างขึ้น จึงรู้ว่าพวกเขาเปลือยกายอยู่ ก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดกายไว้ แปด เวลาเย็นวันนั้น เขาทั้งสองได้ยินเสียงพระยาเวห์พระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวน ชายนั้นกับภรรยาของเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในหมู่ต้นไม้กลางสวน ให้พ้นจากพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้า เก้า พระยาเวห์พระเจ้าทรงเรียกชายนั้นและตรัสถามเขาว่า เจ้าอยู่ที่ไหน เนื้อหา ความถ่อมตนหมายถึงการปราศจากความถือตัวหรือความเย่อหยิ่งจองหอง สุภาษิต บทที่สามข้อที่สามสิบสี่ สามสิบสี่ พระองค์ทรงเยาะเย้ยคนที่ชอบเยาะเย้ย แต่พระองค์ประทานพระคุณแก่คนถ่อมตัว กล่าวย้ำว่าพระคุณของพระเจ้าจะแผ่ขยายไปยังผู้ที่ถ่อมตนต่อพระพักตร์พระองค์ กล่าวอีกนัยหนึ่ง พระเจ้าได้ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้นแก่ผู้ถ่อมตนเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ยากอบ บทที่สี่ข้อที่หก หก แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ ยังกล่าวอีกว่าพระเจ้าต่อสู้คนที่เย่อหยิ่งใจกระด้าง ท่านเคยอ่านเรื่องราวของฟาโรห์ที่ปฏิเสธไม่ให้ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์หรือไม่ หากท่านเคยอ่าน ท่านจะรู้ว่าการถูกพระเจ้าต่อต้านเป็นเรื่องเลวร้ายมาก คนแบบนี้ไม่มีวันเจริญรุ่งเรืองได้ และผมแน่ใจว่าท่านต้องการที่จะเจริญรุ่งเรืองโดยรับพระคุณมากยิ่งขึ้น ในพระนามที่สูงกว่านามอื่นใด ท่านจะเจริญรุ่งเรือง ท่านที่รัก ยิ่งท่านถ่อมตัวมากเท่าไหร่ ท่านก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ท่านจะกลายเป็นคนโปรดของพระเจ้าเมื่อท่านถ่อมตัวและยำเกรงพระองค์มากพอที่จะเชื่อฟังทุกสิ่งที่พระองค์ตรัส เมื่อท่านมีความยำเกรงพระเจ้าในตัวท่าน พระองค์จะอวยพรท่านด้วยทุกสิ่งที่ท่านต้องการเพื่อไปถึงจุดสูงสุด ความเย่อหยิ่งนำมาซึ่งการทำลายล้าง และมันเป็นคุณลักษณะของซาตาน ด้วยความเมตตาของพระเจ้า ท่านจะไม่ถูกทำลาย ในนามของพระเยซู อาเมน อย่างไรก็ตาม ท่านต้องถ่อมตัว ประเด็นไตร่ตรอง ถึงเวลาที่พระเจ้าจะตบหลังท่านด้วยความพอพระทัย สำหรับงานที่ทำได้ดีในความรับผิดชอบของท่านได้แล้วหรือยัง